วันนี้เป็นวันภาวนาออกพรรษา ตามพวกชาวบ้านเรียกว่าวันออกพรรษา แต่ว่าภิกษุสามเณรท่านภาวนา ท่านภาวนาด้วยการ ให้ ภาวนาซึ่งกันและกัน บรรดาภิกษุทั้งหลายที่อยู่จำพรรษาด้วยกันนั้น เวลา จะออกพรรษาแล้วต้องภาวนาซึ่งกันและกัน หมายความว่า ได้เห็นก็ดีได้ยินได้ฟังก็ดีได้เกิดความรังเกียจอะไรต่างๆก็ดี ในการที่ประพฤติปฏิบัติ ภาวนาหมู่เพื่อนไว้ ขอให้ตักเตือนว่ากล่าวด้วยความเอ็นดูแก่ข้าพเจ้า อย่างนี้แหละเมื่อออกพรรษาแล้วก็ เที่ยวไปในที่สัญจรไปในที่ต่างๆจะต้องห่างเหินไกลกันไป เห็นนั้นจะต้องภาวนาไว้ ซึ่งกันและกัน คำภาวนานั้น มีน้อยนิดเดียวอ่ะ ภาวนาซึ่งกันและกันของหมดเรื่อง ไม่ต้องสวดปาฏิโมกข์ จะเป็นข้อสำคัญที่สุดคือภาวนากันได้ แต่ชาวบ้านเขาว่าออกพรรษา ก็โกงมันกับออกพรรษาเหมือนกันนั่นแหละ อยู่พรรษาสามเดือนแล้ว เมื่อครบครบไตรมาสสามเดือนนี้จะต้องเที่ยวสัญจรไปในที่ต่างๆ อันนั้นแหละออกคือมันเที่ยวไป มันออกจากวัดแล้วก็เที่ยวไปในที่ต่างๆทำภารกิจของตนที่จะต้อง ทำ คำว่าออกในที่นี้หมายความกว้าง อะไรทั้งหมด ท่านออกไปแล้วมันต้องแปรสภาพ แปรสภาพของเก่า อย่างปลีกล้วยออกอะไรมันต้องไปขั้นออกจากต้นมาแล้ว มันออกปลีกล้วยออก ปลีออกไอ้ต้นกล้วยออกปลีอย่างเงี้ยมันต้องเป็นลูกเป็นผลออกไป ลูกไม้ผลไม้อะไรต่างๆต่างๆก็ตามเถอะ ออกดอกออกผลมันต้องแปรจากเดิมของต้นออกไป ถ้าเจ้าพระสงฆ์ ท่านออกพรรษาก็แปรไปแปรไปเกิดเป็นชึก เป็นฆราวาสนั่นมันแปรไปมันก็ถูกเหมือนกันนะ อย่างชาวบ้านเนี่ยคราวนี้ท่านออกพรรษาแล้ว บางคนอดเหล้า รักษาศีล ท่านออกพรรษาแล้ว ดื่มเหล้าอีกยิ่งเอามากกว่าเก่า นั่นก็มี นั่นเลยมันแปรสภาพไปเดิม ของเดิมมันอยู่คงที่ การแปลไปแล้วมันต้องแปลไปอย่างแปลสภาพไปอย่างนั้น แต่ว่า ผู้ที่ท่าน มีปัญญาฉลาดเฉียบแหลมทั้งหลาย ไม่สามารถจะแปลไปได้ ออกพรรษาก็เท่าเก่า อยู่ในพรรษาก็เท่าเก่า ธรรมะเป็นของเก่าของเดิม ปกติคงที่ ถ้าถึงธรรมะแล้ว ไม่แปลสภาพไปไหน ในพรรษาก็อย่างนั้นออกนอกพรรษาก็อย่างนั้น ไปที่ไหนที่ไหนปฏิบัติธรรมะของตนอยู่ตลอดตลอดเวลา อันนั้นท่านผู้มีปัญญาฉลาด ท่านได้แปลสภาพไปตาม เหตุนั้นวันนี้จะอธิบายถึงเรื่อง ของแปรสภาพ เรียกว่า ทำลาย เรือนของ อุปทาน อุปทานมันถือมั่นยึดมั่นถือมั่น คราวนี้จะ ทำลายมันคือมันแปรสภาพออกไป เรือนคืออะไร ตัณหาคือความยึดไอ้ตัณหาคือความปรุงความแต่ง อุปทานคือความยึด ยึดอะไรก็ยึด ร่างกายนี่แหละ อวิชชาเป็นนายช่างใหญ่โตโหฐาน ก็สร้างบ้านสร้างเรือนขึ้นมาคือตัวของเรา แล้วเราก็มายึดอันนี้อยู่ ยึดมันที่มันมาตนมาตัว แล้วนั่นมาทำลายแต่วันนี้ ยังไงล่ะออกพรรษาก็ต้องทำลายหมดซะ อย่ามันอยู่สภาพเดิม อย่ามันถือสภาพเดิมไว้ ทำลายคือยังไง แยกกระจายออกไป อย่าให้มีตัว เกสาโลมานาคาทันตาไตโตแยกออกไปเป็นชิ้นเป็นส่วนออกไป ลองหลับตานึกคิดลองดู ทุกๆคนน่ะหลับตานึกคิดลองดูว่า อวัยวะทุกชิ้นทุกส่วนตัวของเราเนี่ย ผมก็แยกออกไปเป็นส่วนหนึ่ง ขนก็แยกออกไปเป็นส่วนหนึ่ง เล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกแยกออกเป็นส่วนเป็นส่วนออกไป ตลอดถึงตับไต ลำไส้น้อยไส้ใหญ่ตลอดถึง เครื่องในทั้งหมด แยกออกเป็นอันเป็นอันย่อแยกออกเป็นส่วนเป็นส่วนออกไป ตัวคนไม่มี หมดตัวคนคนเลยไม่มี สิ่งทั้งปวงหมดกระจายกระจายไปแล้วไม่มีทั้งนั้น ถ้าหากคิดพิจารณาโดยเฉพาะ เรียกว่าสริยะสริยยนต์ คือตัวคนเราเป็นสริยยนต์ เครื่องจักรกลอันหนึ่ง เป็นยนต์เครื่องใช้อย่างเหมือนกัน อย่างพระพุทธเจ้าท่านเทศนา อย่างพระสาวกทั้งหลาย ท่าน เห็นกันแล้วท่าน ท่านจะเรียกว่า ท่านสบายดีหรืออย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องพูดอย่างนั้น ท่านบอกว่าสริยยันตัง จตุจักกังนวทวารัง คำนี้อย่างท่านว่า จตุจักกัง ร่างกายท่านบอกท่านพูดถึงเรื่องกายนะ จตุจักกังมีจักสี่ นวทวารังมีทวารเก้า คามานิยังท่านอดอดอดกลั้นอยู่หรือท่านว่า ทำไมว่าสบายดีหรือตัวท่านไม่ว่า คำว่าสบายไม่มี ว่าอดกลั้นอยู่เพราะอดกลั้นอยู่หรือท่านว่านั้น จักสี่ จะเรียกว่าขันธ์ไอ้ธาตุสี่ก็ได้จะเรียกว่าอิริยาบถสี่ก็ได้ มันเปลี่ยนอยู่อย่างนั้นเนี่ย นวทวารัง มีทวารเก้า คือมีหูมีตาสองหูสอง ตาสองหูสองทวารหนักทวารเบา ไอ้หูสองตาสอง นั่นเป็นสี่แล้ว ทวารหนักทวารเบา เป็นหกแล้ว แล้วก็ มีลิ้นมีปาก แล้วก็มีกาย เรียกว่าทวารเก้า ในมีอาการเก้าอย่าง นวทวารัง มีทวารเก้า จตุไอ้ขมานิยังพึงอดกลั้นอยู่หรือท่านว่างั้น ท่านได้ว่าสบาย เพราะอดกลั้นอยู่ ถ้าอดกลั้นอยู่ไม่ได้ก็ต้องตาย ที่อดกลั้นอยู่ได้วันหนึ่งวันหนึ่งเรียกว่ายังว่าท่านตาย คนเกิดขึ้นมาในโลกนี้ทั้งหมด ไม่มีใครต้องได้ความสบาย ใครก็ไปหาได้ความสุขความสบายแต่ไม่มี ถ้าว่าเกิดขึ้นมาแล้วมีแต่ทุกข์ทั้งนั้น ทุกข์น้อยทุกข์ใหญ่ทุกข์สารพัดทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น ทุกข์นี้เกิดขึ้นมาแล้ว เปลี่ยนจากทุกข์อันนี้ก็ เปลี่ยนสภาพแปรสภาพมาเป็นทุกข์อื่นต่อไป แล้วก็ทุกข์อันนั้นก็เกิดขึ้นมาอีก อย่างเราเนี่ย นั่งอย่างนี้เป็นสุขเบื้องต้น นานแล้วเขาก็เป็นทุกข์ ทุกข์ทนไม่ไหว ก็ต้องพลิกโน่นพลิกนี่ทนไม่ไหวก็ต้องเดิน มันทุกข์นั่งมันก็หมดไป ทุกข์เดิน เดินนั่นก็เป็นทุกข์ เดินไปเดินมาทุกข์หนักเข้าจน เหนื่อย เหนื่อยก็ต้อง ลงมานอน ลงมา ต้องยืนยืนเหน็ดเหนื่อยก็ นั่งนั่งเข้าก็เหนื่อยเข้าอีกยืนเขา ก็ต้อง ลงนอนลงนั่งลงนอน ทั้งอิริยาบถทั้งสี่เนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้นะ แท้ที่จริง อิริยาบถทั้งสี่นั่นคือคือทุกข์นั่นแหละ พวกเราไม่พิจารณาทุกข์ ไม่เห็นทุกข์สักที ทุกข์ พอมันหายจากทุกข์นี้ก็ทุกข์อื่นเกิดขึ้นมาอีก มันเปลี่ยนอิริยาบถ แต่ละอิริยาบถนี่เป็นทุกข์ เปลี่ยนจาก เดิน ทุกข์เดินก็เปลี่ยน ไปนั่ง ทุกข์เดินหายไป นั่งเกิดขึ้นมาเกิดทุกข์อีกทุกข์ นั่งก็นอน นอนเป็นทุกข์ก็เดิน อิริยาบถทั้งสี่ใครยังเดินยัง ยังไปยังมายังเปลี่ยนแปลงยังเปลี่ยนอิริยาบถทั้งสี่อยู่เป็นทุกข์ทั้งนั้น นั่นเรียกว่าทุกข์ทั้งนั้นไม่มีใครเราจะเป็นทุกข์ ท่านจึงว่า เปลี่ยนคำว่า คามณียังถึงพึงอดกลั้นหรือท่านว่า ก็อดกลั้นอยู่ได้หรือท่านว่า เมื่อเรามาพิจารณาถึงเรื่องทุกข์เรื่องอิริยาบถทั้งสี่ เป็นทุกข์แล้ว นะมาพิจารณาถึงเรื่องกายอีก อย่างอธิบายให้ฟังแล้ว แยกเป็นสัดเป็นส่วนออกไป อย่างผมขนเล็บฟันหนังและเอ็นกระดูก นี่เรียกว่าธาตุสี่ น้ำดีน้ำเสลด น้ำเหลือง น้ำเลือดน้ำหนองอะไรต่างๆนะ เป็นธาตุน้ำธาตุทั้งสองอย่างนี้เป็นแม่บท ของธาตุลมและธาตุไฟ ไม่เห็นหรอกธาตุลมและธาตุไฟ แต่ว่าธาตุทั้งสี่นี้มีอยู่ตราบใดแล้ว ธาตุนั้นมาอาศัย ธาตุทั้งธาตุสองนี้ทั้งนั้น แล้วก็แปดเป็นอันตัวของเรา มันทำการทำงานนี่ เรียบร้อยมาทุกสิ่งทุกอย่าง เราตกแต่งอาหาร บริโภคทุกสิ่งทุกประการนะ มาเรียบร้อยแล้ว มาเปิดเข้ามาในปากเคี้ยวก็ไปกัน ลงไปในลำไส้ หมดเรื่องของ เขาจะต้องทำคราวนี้ มันทำเองหรอก จัดการเองของมันต่างหาก มันย่อยตาม ลำไส้ลงไปมันซึมซาบไปในร่างกาย สารพัดทุกสิ่งทุกอย่างซึมซาบไปเอง เราไม่ได้แต่งไม่ได้จัดการมัน เราเพียงแต่แต่ง เปิดเข้าปากเท่านั้น แล้วก็แล้วกัน ไปเป็นน้ำดีไปเป็นน้ำเสลดไปเป็นน้ำหนองไปเป็นน้ำเหลืองก็เป็น น้ำเลือด ไปเป็นน้ำ ไปเป็นน้ำมูก แตกต่างหลายอย่างหลายประการ ไปหล่อเลี้ยงหมดทุกชิ้นทุกส่วนนะ มันยังไปเองของมันต่างหาก ตั้งแต่พื้นเท้าถึงปลายผม นี่ยังมาเป็นจักรเป็นเครื่องจักรนั่น เราแยกออกไปไม่มีตนมีตัวหรอก เครื่องในนั่นนะ เครื่องอยู่ในไส้นั่นทั้งหมด เป็นตับไตเป็นไส้อ่อนไอเป็น กระเพาะอาหารเป็น อยู่ในไตในตับในไตมันใช้การในในในหมด มันปรุงแต่ง ให้ไปตาม อาการของมัน ถ้าของมันเสียมันก็นำเข้ามาอีก มาในตับนั่นน่ะมาในไตนั่นน่ะมาในตับอ่ะ แล้วก็มาปรุงมาแต่งมาแล้วมันสู่น้ำดีเนี่ย มันถ้าหากว่ามันดีแล้วมันก็กระจายไปอีกส่งไปอีก เรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คิดอย่างนี้ คิดไปคิดไป ตามอาการอย่างนี้แหละ ตัวของเราก็จะหมดตัวไม่มีอะไรเลย การพิจารณาอย่างนี้ หมดมานะทิฏฐิไม่ถือตนถือตัว ไม่มีอะไรเป็นเครื่องถือนอกจากนั้น สภาพของมันเป็นอยู่อย่างนั้นมันเกิดขึ้นมาต้องเป็นอยู่อย่างนั้น แล้วเราไปถือ ไปถือว่าตนว่าตัวว่าเราว่าเขา จึงว่าทำลายออกให้หมดเสีย ทำลายอย่าให้มีชิ้นอย่าให้มีอยู่ในตัว ให้พิจารณาเห็นอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา ไหนๆแล้วก็เข้าพรรษาออกพรรษาแล้ววันนี้แหละ มันกระจายออกไปแล้วออกพรรษาแล้วก็กระจายออกไป ไปธุระภาระหน้าที่ของตนก็ต้องเที่ยวสัญจรไปในที่ต่างๆนี่ทำภารกิจกันทวงหมด ทำลายทั้งหมดเนี่ย ไม่มีในตัวของเรา เราก็จะอยู่เย็นเป็นสุข อันนี้เราเป็น เครื่องอยู่ เมื่อเรากระจายไปแล้วมันมีเครื่องยึดมือถือมันก็เบา มันก็สงบมันก็เบา มันก็เย็น มันก็เป็นภาวนาสมาธิแล้วสิ จะไปเอาอะไรอีก มันทำสมาธิ ต้องพิจารณาเดียวซะก่อน มันจะเป็นฌานไม่เป็นสมาธิก็ตามมัน ขอให้พิจารณาอันเดียว เอกคตาลม คือให้มีอารมณ์อันเดียว ให้มันนิ่งแน่วลงอันเดียว อย่างพิจารณาเกสาเงียเป็นต้น พิจารณาเฉพาะผมอันเดียวนะ ผมมันเกิดขึ้นยังไง ตั้งอยู่บนหัวเกิดขึ้นที่ลุคุ้มคุ้มขน มันเกิดขึ้นที่ ไอ้ต้นตอของผมมันเกิดจาก อุโพโลหิต มันมีน้ำเน่าอันหนึ่งขาวๆอยู่โคนผมมันนะ มันก็ค่อยงอกออกมาจากทางนี้ แล้วยังค่อย ยาวออกไป คนตายแล้วทำไมยังผมยังยาวมันก็งอกแล้วสิน้ำ น้ำเหลืองมันยังมีอยู่นั่น มันหล่อเลี้ยงนั่นน้ำเน่ามันหล่อเลี้ยงมันก็ยาวขึ้นน่ะดิ จะว่าจะจันอะไร มันผมคนตายทำไมต้องต้องยาว ไม่ต้องอัศจรรย์อะไรหรอก คำว่าอาศัยน้ำเน่าน้ำหนอง พิจารณาผมเส้นเดียวนั่นแหละ ผมมัน งอกขึ้นมาแล้วก็ยาวไปโดยลำดับ มันทางในมันก็มีเหมือนกันนะ มันเป็นรูเหมือนกันนะเส้นผม มันเป็นรูให้ อากาศเป็นช่องออกไปได้เหมือนกันนะ ผมมัน เรียวมันเรียวทั้งสองข้างตรงกลางมันมันใหญ่ พอมันเกิดขึ้นมาแล้ว มันต้องหลุดร่วงไป มันเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟเหมือนกัน เกิดจากดิน ก็คิดดูว่า มันเกิดยังไงขึ้นมาจากดิน ธรรมดาดินคือหัวของเราอะที่ศีรษะของเรานะ มันเป็นเนื้อเป็นหนัง มันเป็นกระดูกแต่ทำไมมันเกิดเป็นผมออกมาได้ ก็เหมือนกับต้นหญ้ามันเกิดจากดิน ดินก็เป็นดินแท้ๆทำไมมันเกิดเป็นหญ้าออกมาได้ นี่มันสภาพมันเป็นไปอย่างนั้นมันเปลี่ยนแปลสภาพไปอย่างนั้นอย่างอธิบายให้ฟังเมื่อกี้ สิ่งทั้งปวงหมดมันแปรสภาพไปอย่างนั้นน่ะ จึงว่าให้พิจารณาสิ่งเดียว พิจารณาแต่ผมมันน่ะมันชัดเจนลงไป ให้เห็นชัด ให้เห็นจริงลงไปในใจแน่นอนลงในใจจริงจัง แต่คราวนี้มันจะเกิด นิมิตต่างๆหรอก ถ้ามันจะเกิดเกิดเกิดขึ้นไปจากนิมิตมันจะเกิดเกิดนิมิตต่างๆขึ้นมา อย่างพิจารณาผมอย่างว่านี่แหละ มันปรากฏเส้นผมเลยค่ะนี่ เป็นนิมิตภาพขึ้นมา เส้นผมใหญ่โต แต่ละเส้นหนึ่งเส้นเท่าต้นเสานี่ตรงนี้ หนึ่งมันไม่เกิดภาพเป็นนิมิตขึ้นมา หรือเส้นผมเนี่ยเปื่อยเฟะหมดทั้งศีรษะของเรา นั่นก็เป็นได้เวลามันจะเกิด ถ้าเกิดอย่างนั้น แล้วให้พาให้พิจารณาถึงตัว ของเราที่ไปเห็น ตัวจิตที่ไปเห็นนั่น ไปเห็นภาพนิมิตนั้น อย่าไปหลงตามภาพนิมิต ให้น้อมเข้ามาหาจิตใครเป็นคนเห็น ผู้เห็นอันหนึ่ง อันนิมิตนั้นอันหนึ่ง นั้นให้จับเอาผู้เห็นนั้นไว้ ให้กำหนดผู้นั้น นิมิตนั้นก็หายไป อันนั้นหากผู้จะเกิด ถ้าผู้ไม่เกิดคราวนี้ ขอให้เห็นชัดอย่างที่ว่านี่แหละ ก็เป็นพอ ตัวหนึ่งอื่น เป็นขนเล็บฟันหนังเอ็นกระดูกอะไรต่างก็ทำนองเดียวกัน เรียกว่าเห็น ไอ ในอาการเดียวเห็นในสิ่งเดียว ถ้าเห็นในถ้าเห็นไอ้ที่มาเห็นสิ่งเดียวนั้นคือมันส่งสายออกไป คิดปรุงคิดแต่งอะไรต่างๆนึกคิดส่งสายไปสารพัดทุกอย่าง มันไม่ลงเฉพาะกายมันไม่ลงเฉพาะผม มันยังไม่ชัด อย่างเราพิจารณาผมนี่มันไปหาเล็บไปหาฟันหนังหุ่น หรือไปนอกหุ่นไปหาสิ่งของการงานนั้นพวงหมด ไปหมด มันลืมซะนั้นผมเป็นนั้น มันก็ไม่เป็นสมาธิเท่านั้นสิ นี่แหละที่ว่ายาก ภาวนาว่ายาก ยากคือเพราะมันเพราะมันไม่ลงอันเดียว ถ้าหากผู้ลงอันเดียวนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ของยากของนี้อยู่ในตัวของเรานี่ทั้งนั้น พิจารณาขนเล็บฟันหนังก็โดยทำนองเดียวกันนั้น อ้าว หัดไอ้ภาวนา